ในเดือนกุมภาแน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณพฤหัสเป็นช่วงที่ต้องเปิดตัวนำเสนอ present เสนอหน้าติดต่อแสดงตัวอย่าอยู่ข้างหลังเป็นโอกาสที่ได้อยู่ข้างหน้าแล้วขยายความช่วงนี้คนวันพฤหัสแต่ก่อนน่ะอยากเปิดตัวก็ไม่ได้เปิดตัวหรือมึงชอบเสื่อนซ่อนตัวหรือชอบเขาเรียกอะไรอ่ะขวางเขาให้เปิดตัวกับไม่เปิดตัวอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเป็นช่วงที่จะต้องเสนอหน้าใครอยู่ในเกณฑ์นี้นะก็ต้องทำเพิ่มนะลูกเสนอแล้วเสนออีกเพราะหนูได้อยู่ในเกณฑ์เปิดตัวนะเปิดตัวหรือเสนอหน้ามันถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดวงของหนูนะลูกมันถึงจะอยู่ในเกณฑ์ของคนวันพฤหัสแต่ทีนี้ถ้าคนพฤหัสยังซ่อนตัวอยู่อ่ะเองจะได้เกิดวันไหนอ่ะเองจะได้สง่างามในเดือนไหนช่วงไหนแต่ช่วงนี้เป็นช่วงสง่างามนะลูกนะครั้งที่แล้วป้าดูมาว่าวันพฤหัสมันเป็นคนขวางก็อย่าขวางนะลูกตอนนี้ต้องตามน้ำนะลูกนะอย่าขวางนะลูกนะอย่าขวางคำว่าขวางในที่นี้ถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดไม่ใช่ไปคำว่าขวางเขาผิดแต่เองไม่บอกเขาว่าผิดเงี้ยก็ขวางคำว่าขวางในการอธิบายของป้าคนวันพฤหัสถ้าจะบอกว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับของแบบนี้เอาเป็นว่าเป็นไปในทางงานดีกว่าให้นำเสนอหน้าจึงจะดีบอกว่าดีแล้วไม่ทำก็จะว่ายังไงอันนี้ป้าสัพพยอบด่าแหละก็บอกว่าดีแล้วไม่ทำถ้าเชื่อป้าก็ป้าบอกให้เชื่อป้านะลูกถ้าป้าบอกว่าให้ทำแล้วหนูไม่ทำพอมันไม่ได้ผลจะมาบอกกับป้าโดนตบแน่นะเงินก็บอกให้เสนอนำเสนอ present การเงินก็จะเข้ามาเพราะเป็นช่วงที่เริ่มต้นถ้าทำงานก็จะเข้ามาตามการนำเสนอทำน้อยได้น้อยทำมากได้มากนะก็หมายถึงการเงินจะเข้ามาก็การนำเสนอของหนูไงหนูนำเสนองานหนูไป present งานหนูนำเสนอเขาเข้าตาเขาหนูก็ได้งานได้เงินมันพันกันนะลูกนะเงินก็เหมือนไองานก็เหมือนกันยังเป็นแบบจ๊อบแบบการนำเสนอถ้าเป็นคนที่มีงานประจำก็จะเข้าตานายแต่ต้องนำเสนอเพราะเองอยู่หลังปิดทองหลังพระช่วงนี้เป็นช่วงเปิดโอกาสเปิดควรเปิดนะระวังคนพฤหัสชงสุขอันนี้เน้นนะคะสรุปแล้วโชคลาภการเงินการงานพันกันเป็นช่วงที่นำเสนอ นะลูกนะ present ถ้าอยากได้เงินหนูก็นำเสนองานเข้าตางานเข้าเงินเข้า มันพันกันนะลูกนะความรักเป็นคนขี้อ้อนต้องการคนเอาใจใส่ขี้งอนก็อย่างอนมากไปเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยความรักคือตอนนี้คนวันพฤหัสอย่าขี้งอนอย่าสร้างบรรยากาศอย่าเลอะเทอะอะเองต้องรู้ด้วยว่าเขาอะตอนเนี้ยเอาใจเขามาใส่ใจเราสมควรจะงอนเวลาไหนสมควรจะอ้อนเวลาไหนอ้อนเวลาที่เขาไม่มีเวลามันก็จะไม่ได้นะลูกนะผู้ครองค่อยๆพูดค่อยๆจาระวังปากเสียงทั้งเราและคู่เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ให้พูดจากันดีๆให้เข้าใจพูดเห็นไหมความรักกับคู่ครองช่วงเดือนนี้ป้าแยกนะป้าจะแยกนะลูกนะโรคภัยเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะท่อรังไข่มีการต่อท่อน้ำมีการหมายเกี่ยวกับท่อน้ำทั้งหมดมิตรมีคนมียศมีตำแหน่งนำมาให้หมายถึงมิตรถ้าคนมียศมีตำแหน่งก็จะนำเสนอให้ถ้าคนไม่มี ในยศตำแหน่งมิตรก็จะนำเสนองานหรือได้งานจากมิตรหรือมาเพิ่มมิตรหรือมีพิษในการทำงานเพราะฉะนั้นป้าก็จะบอกว่าคนวันพฤหัสเนี่ยจะไปเรื่องของงานในการดีเนี่ยมิตรมามิตรก็นำงานมาให้หรือเรานำงานจากมิตรหรือเพิ่มมิตรเพิ่มอะไรมาให้นะญาติมีการสื่อสารมีการติดต่อสื่อสารกับญาติเดินทางมาหาครั้งที่แล้วก็บอกว่าให้ติดต่อกับญาติแต่ตอนนี้ญาติติดต่อเราเห็นไหมทั้งเราและเขาติดต่อแต่ครั้งที่แล้วเราบอกให้ติดต่อญาติแต่ตอนเนี้ยญาติติดต่อเราญาตินำเสนอเราไม่ว่าญาติเล็กญาติใหญ่เรามีสิทธิ์ที่จะ นำพาญาติ หรือพึ่งเรานะวันดีพฤหัสศุกร์วันพฤหัสเปิดตัวถ้าคนวันพฤหัสไปเจอคนวันพฤหัสเขาจะพาเราเปิดตัวพาเรานำเสนอหรือคนวันพฤหัสพาคนนำเสนอได้ทั้งนั้นวันศุกร์เริ่มก่อลาภเกียรติวันดีคือพฤหัสศุกร์อาทิตย์แต่ป้าจะแยกว่าพฤหัสนำเสนอศุกร์เริ่มก่อลาภเกียรติให้ความสำคัญแล้วก็คนวันอาทิตย์ป้าแยกให้เด่นไปอีกเนาะวันไม่ดีเสาร์ระวังปากเสียงคอยกระแนะกระแหนพุทธชู้สาวสีสวยม่วงเขียวใบไม้โอรสไม่สวยฟ้าเลขสวยให้1 2 4คือการ present การติดต่อเลขที่ป้าให้1 2 4คือการเริ่มที่จะ present การติดต่อการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ได้ทั้งนั้น6ไม่สวย9ไม่สวย9คือการพูดจา ต้องมีคำพูดคือการพูดจาจากคนอื่นคอยกระแนะกระแหน6คือการลื่นเริงที่เกินไปสวยงามเกินไปคนวันพฤหัสให้ระวังการบันเทิงนะบันเทิงนี่ได้หมดการดื่มเราอย่าเกินไปกับคำพูดตอนนี้คนวันพฤหัสก็ปากดีนะปากก็ต้องระวังทั้งคนเขาและคนเรานะลูกให้ระวังและการน้อยใจการขี้งอนการแบบว่าขี้อ้อนต้องอ้อนให้ถูกที่ถูกทางไม่งั้นก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะคนวันพฤหัสต้องใช้คำพูดที่คนเข้าใจบางทีแกพูดไปเนี่ยแกเข้าใจอ่ะแต่คนไม่เข้าใจความหมายของแกอ่ะเพราะแกของขวางไงแกจะพูดอะไรแบบคือขยายความไปเลยลูกเพราะมันก็เข้าไปในเกณฑ์ของคำว่า present นำเสนอเสนอหน้าพูดให้เข้าใจแกอย่าคิดว่าแกเข้าใจแล้วคนอื่นจะเข้าใจพูดให้เข้าใจในการ present นะลูกเนี่ยเห็นไหมมันก็มาจากการโชคลาภการงานการเงินนะลูกนะแต่ต้องเปิดตัวทั้งงานถึงจะมีเงินนะขอเตือนเรื่องการมึนเมากับการบันเทิงเอาแต่พอดีเดี๋ยวจะเสียงานนะกำลังมาดีอย่าทำเสียระวังของหายตกน้ำให้ระวังของหายของหายกับตกน้ำหรือของตกน้ำเพราะฉะนั้นของที่อยู่ในกระเป๋าที่เราเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันล่อแหลมที่จะตกอ่ะก็ให้เปลี่ยนซะลูกเตือนทางน้ำพฤหัสชายต้องใช้คำพูดที่หวานล้อมคนทั้งน้ำคำน้ำใจต้องมีทั้งหมดใช้คำพูดที่หวานล้อมลูกอย่าผงผางหญิงมีเกณฑ์ได้ยศได้ตำแหน่งมีคน support แต่ได้ทั้งหญิงและชายแต่แยกออกไปอีกว่าใครเปอร์เซ็นต์เยอะกว่ากันแต่ที่ดูเนี่ยรวมหมดแต่ยังแยกออกไปอีกว่าชายกับหญิงนะลูกนะทั้งชายและหญิงต้องล้อมรั้วด้วยน้ำใจถึงจะดีใช้คำพูดล้อมรั้วมีน้ำอกน้ำใจช่วยเหลือนิดช่วยเหลือหน่อย ได้นะลูก ควรไหว้พระท้าวเวสสุวรรณเพราะไม่ค่อยหนักแน่นและมั่นใจเดินหน้าเลย และคนวันพฤหัสทั้งชายและหญิง ต้องมีความมั่นใจป้าบอกไงว่าตอนนี้โอกาสเสนอหน้าละมีอะไรถามไหมคะ มีอะไรละเอียดละออไหมคะ เชิญได้นะคะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าอยากรู้ละเอียดนี่ก็ละเอียดมากมายนะ แต่ถ้าจะเอาละเอียดยิบแบบสับหมูมาเลยค่ะ มาเลย โอเคค่ะ